สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูสวัสดี FC ทุกท่านนะครับแอดมินก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะหวยไทยนะครับรัฐบาล ก็เหมือนเดิมนะครับมินพยายามที่จะคัดโพยที่มันน่าสนใจแล้วก็ตามหาโพยที่มันแบบแม่นๆน่าสนใจที่คนแบบ ตามเยอะถูกกันเยอะๆอะไรเงี้ยพยายามเอามานะครับซึ่งในช่องลงไม่เยอะแต่ลงเน้นๆ <laughs> ลงเน้นๆอาจารย์ประเสริฐธนพันธ์นั้นเมื่อก่อนมันก็ลงนะแล้วก็เข้าจริงๆด้วยเข้าจริงด้วยคือ เข้าบ่อยมากจนแบบบ่อยมากจริงๆเข้าอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีนานๆทีจะหลุดนาทีหนึ่งนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็แบบ เดี๋ยวเข้าแบบ double เลยนะครับเข้าบนล่างเลยบนล่างเลยทั้งแบบ7092คือแบบโอ้โหตามนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยได้แค่แบบ6ตัวแค่นี้เลยนะครับได้6ตัวแค่นี้เลยของอาจารย์ประเสริฐในงวดก่อนนะฮะ เราให้ถูกจริงๆให้เต็มๆเลยนะครับสามารถเช็คดูได้ตามดูได้ในกลุ่มอะไรเนี่ยพิมพ์ชื่ออาจารย์เข้าไปก็เห็นเลยแหละ มาดูของงวดนี้นะครับ1กรกฎาคม65มินเช็คว่าเป็นอันนี้ของจริงแท้แน่นอนนะเพราะมินก๊อปมาจาก ตัวต้นฉบับเลยนะครับก็คือตัวในเฟซของอาจารย์เองเลยนะครับ ก็ติดตามดูนะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับแบบแม่นมากจริงๆนะครับวันนี้เราต้องตามกันอีกนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่า งวดนี้ให้อะไรนะครับงวดที่1กรกฎาคม65นะครับเลขออกสุกด้วยครับมี84เอ้ย84นี่84นี่มีบางเจ้าให้นะก็ให้4เหมือนกันแต่แอดมินเนี่ยไม่ค่อยชอบซื้อ4แต่ว่าสงสัยแล้วต้องกันไว้แล้วเพราะว่าโผนี้แม่นมากนะ76 76นี่หลายอันเหมือนกันนะ76นี่มันคุ้นมากเลยมี76บาท แต่ว่ามีจำไม่ได้ <laughs> อะไรนะมีโผแม่นๆที่ให้76เลยอ๋อดุยพลันคิดว่าดุยพลันน่าจะมี76นะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็6336นะครับ5858นี่ ดังหลายงวดเหมือนกันแต่ว่านานๆที่ออกเคยออกไปแล้วแหละเดี๋ยวก่อนหน้านั้นดูว่าจะออกไหม04 04 04นี่ ซื้อหวยยังโยม04ได้เห็นซื้อหวยโยมน่าสนใจนะน่าสนใจนะซื้อหวยยังโยมน่าสนใจนะ17 1771นี่ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นดุยพลันนะน่าดุยพลันนะถ้าจำไม่ผิดนะ แปลว่าก็มีโซน ดุยพลันเหมือนกัน อันนี้ซื้อหวยยังโยม04นี่น่าดุยพลันนะครับ76ก็น่าดุยพลันนะครับประมาณนี้นะ โพนี้น่าสนใจมากๆนะหน้าตามากๆเลยเหมือนกันนะครับหน้าตามากๆเลยเหมือนกัน ตรงกับสามมือไหมไม่ตรงกับสามมือสามมือได้082 083เนาะ นี่ก็ปิ่มปิ่มมาปิ่มปิ่ม แต่ว่าเลขสวยนะน่าสนใจนะ สำหรับใครที่ชอบนะครับของอาจารย์ประเสริฐธนพันธ์ถ้าเกิดตามทุกงวดทุกงวดตัวนี้อย่างเดียวนี่ก็คือแบบก็ได้กำไรเยอะแล้วนะ2ตัวอย่างเดียวกำไรเยอะแล้ว ลองเลือกกันทีนึงแล้วกันแล้วก็หรือว่าเอาไปใช้ในการจับคู่กับโพยอื่นก็ได้เราได้เลขแบบวิ่งมาแม่นๆเลยตัวหนึ่งออกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเอาก็มาลองจับกันนะเป็นเลข3ตัวเลยอะไรประมาณนี้นะครับทำเลขไม่ชนกันนะ แล้วก็ให้ท่านถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าโพยต่อไปนะครับสวัสดีครับผม